สวัสดีครับ พบกับเรานะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านเข้ามาชมพื้นที่การขุดโคกหนองนานะครับ รูปบ่อทรงบ่อหยินหยางนะครับ พื้นที่ตรงนี้ 50 ไร่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนแค่การเก็บรายละเอียดนะครับ ความสวยงามนะครับผมนะให้กับบ่อหยินหยางของเรานะครับ อลังการกันเลยทีเดียวครับ เกาะหยินหยางตรงหนึ่งจะเห็นว่าจะมีต้นตาลอยู่นะครับ เรายังรักษาต้นตาลเพื่อเป็น วิวทิวทัศน์ที่สวยงามอยู่นะครับ ปริมาณน้ำนี่จุได้แบบใช้ได้ทั้งปีนะครับ ไม่มีแล้งแน่นอนครับและใหญ่นะครับ ที่เห็นดูเล็กๆเพราะว่าเราใช้โดรนถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพจากมุมสูงนะครับผม ดูแล้วก็ อลังการจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะนำหน้าดินขึ้นมาเก็บนะครับ เดี๋ยวรอดูภาพครับ บ่อหยินหยางเสร็จเรียบร้อยครับ ดูมุมกว้างครับ แต่ละมุมนะครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เรียบร้อยสวยงามครับผม นี่คือพร้อมปลูกได้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมรับฟังนะครับ ฝากผลงานกันด้วยนะครับ กับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ครับผม